สวัสดีค่ะทุกคนก็แป้งiamMhuay เองนะคะห่างหายจากการรีวิวไปนานเลยทีเดียวสำหรับวันนี้นะคะแป้งจะเอาอะไรมารีวิวนี่เลยค่ะ LOGA อ่ะไม่ใช่กล่องนี้ล้อเล่นกล่องนี้ค่ะเป็น Garuda Pro นะคะแต่เขาไม่ใช่ Pro อย่างเดียวนะจ๊ะ Pro Plus ค่ะก่อนหน้านี้เนี่ยเขามี Garuda Pro ออกมาแล้วก็คือเป็นตัวนี้ซึ่งตัวนี้แป้งเคยรีวิวเอาไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะคะใครที่อยากจะดูตัวนี้ก็สามารถย้อนกลับไปดูคลิปก่อนหน้านี้ได้แต่วันนี้เราจะไม่พูดถึงตัวนี้เราจะพูดถึงตัวนี้กันนะคะเป็นพี่แน่นมาใหม่ Garuda Pro Plus กล่องเขามาแบบว่าเท่ๆหล่อเท่ดุดันไม่เกรงใจใครมาดูกันว่าเจ้า Garuda Pro Plus เนี่ยมันต่างจากไอ้ Garuda Pro ยังไงบ้างนะคะเดี๋ยวเรามาแกะกล่องดูกันแล้วก็เดี๋ยวค่อยไปดูสเปคกันนะคะตัวขนาดกล่องนะคะก็คือเท่าเดิมกับเจ้า Garuda Pro นะคะเปิดออกมาปุ๊บ ก็จะมีเมาส์นะคะตัวนี้สีดำแล้วก็จะมีพวกคลิกตำแหน่งต่างๆเนี่ยเป็นสีแดงนะคะเหมือนเดิมให้มาแบบจัดหนักจัดเต็มนะคะตัว cover มีทั้งหมดสี่ชิ้นด้วยกันรวมถึงตัวที่ครอบตรงนี้อยู่ด้วยนะก็คือทั้งหมดสี่ชิ้นเนาะสามารถปรับได้สูงต่ำอยากจะได้แบบไหนให้มันแบบถนัดกับอุ้งมือเราปรับสูงปรับต่ำเนาะแต่ถ้าใครอยากจะ custom ให้เมาส์เนี่ยมันดูเป็นของเราแล้วก็แบบ feel good ในการเล่นมากขึ้นก็สามารถซื้อ cover มาเปลี่ยนได้นะคะก็ไปดูรีวิวกันได้นะคะรีวิวก่อนอันนี้ก็คือแป้งเอา cover ทั้งหมดน่าจะประมาณเจ็ดสีด้วยกันนะเอามารีวิวให้ทุกคนดูแล้วว่ามันมีสีอะไรบ้างมีสายตรงนี้มาให้นะคะสิ่งที่เขาเพิ่มเติมมาก็คือตัวนี้เลยแบตเตอรี่ค่ะดีนะคะเขาให้มาทั้งหมดสองก้อนด้วยกันสำหรับใครที่แบบว่าอ่ะโอเคเล่นอยู่แล้วก็แบตเตอรี่หมดอย่างเงี้ยก็สามารถ hot swap เปลี่ยนออกได้ทันที อย่างนี้นะคะ แล้วก็ปึ๊บเข้าไปใหม่ เปลี่ยนติด ง่ายมากทุกอย่างก็ยังคงให้มาแบบเหมือนเดิมนะแน่นๆนี่นะคะก็เป็นทั้งหมดภายในกล่องเนาะแล้วเดี๋ยวทีนี้เรามาดูกันว่าสเปคของเขามีปรับเปลี่ยนอะไรยังไงบ้างนะคะและสิ่งแรกเลยนะคะที่ Garuda Pro Plus เขาได้ทำการยกระดับแล้วก็ปรับปรุงให้มันดีขึ้นไปอีกนะคะก็คือเซ็นเซอร์ตัวนี้เลยเป็นเซ็นเซอร์ PAW สามสามเก้าห้า สามารถปรับ DPI ได้สูงสุดถึง สองหมื่นหกพัน DPI กันเลยทีเดียวใครที่แบบว่าชอบเล่นแบบว่าหลุดทะลุจักรวาลไปเลยก็ปรับกันไปให้เลยสูงสุดนะคะสำหรับตัว IPS นะคะตัวนี้อยู่ที่ หกร้อยห้าสิบ ถัดมานะคะก็จะพูดในเรื่องของ Switch Click ตัวนี้เลยในรอบนี้เนี่ยของ Garuda Pro Plus นะคะเขาเลือกที่จะใช้เป็น Switch Huano Blue Shell Pink Dot แล้วก็ในส่วนของ Gram Force เนี่ยอยู่ที่ เจ็ดสิบ Gram Force นะคะ Gram Force ก็คือเป็นแรงที่เรากดลงไปนะคะแล้วก็ดีดกลับเอาง่ายๆว่าเป็นการแบบตอบสนองกลับมาของการที่เราคลิกลงแล้วก็ ปล่อย ในส่วนของ body นะคะของ Garuda Pro Plus ก็จะเหมือนกันกับตัวเก่าเลยก็คือ Garuda Pro Wireless ก็คือเป็นทรง balance จับถนัดมือจะดีมากๆนะคะสำหรับใครที่แบบว่าชอบจับในลักษณะของ palm grip การรับส่งสัญญาณ wireless นะคะของเมาส์ตัวนี้ก็คือเป็นระบบไร้สาย สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ ซึ่งได้ถูกพัฒนาขึ้นมาเนี่ยให้มีการรบกวนสัญญาณที่น้อยมากๆมันคือมันแทบจะไม่มีการ delay อีกต่อไปเลยนะคะ และในช่วงปีที่ผ่านมานะคะ เจ้า Garuda Pro Plus ตัวนี้นะคะ ก็มีนักแข่งหลายๆคนนะ เอาไปแข่งในรายการระดับโลก แล้วก็ได้รับแชมป์กลับมาด้วย ก็คือคว้ามาแบบเป็นสิบรายการเลยสำหรับตัวซอฟต์แวร์นะคะ ก็ใช้งานค่อนข้างง่าย สามารถดาวน์โหลดได้นะคะที่เว็บไซต์ของเขานะคะ ใครที่เซตโปรไฟล์อะไรอย่างเงี้ย ก็คือไม่ต้องกังวลนะคะ เขามี onboard memory ก็คือทำโปรไฟล์เซตเอาไว้ได้เลย น้ำหนักของ Garuda Pro นะคะ จะอยู่ที่ หกสิบหก กรัม ส่วนตัวนี้นะคะ Garuda Pro Plus Wireless อันนี้คือเขามีน้ำหนักของแบตเตอรี่รวมเข้ามาด้วย มันจะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบสอง กรัมนะคะ ราคาอยู่ที่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ได้แบตเตอรี่เพิ่มมา สอง ก้อน รับประกันที่ สอง ปีเต็มๆ เช่นเดิมนะคะ เล่นกันไปเลยฉ่ำๆ ยาวๆ และทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นเมาส์ตัวใหม่นะคะ จากทาง LOGA Garuda Pro Plus Wireless นะ มาแบบว่ากล่องดูดันไม่เกรงใจใคร สีดำแน่นคมเข้มสวิชแดงสวยงามหรูหรานะคะ ใครที่มีคำถามนะคะ อยากจะสอบถามเพิ่มเติมก็ไปถามเขาได้เลยนะคะ ทาง LOGA Thailand นะ เป็นแฟนเพจเนาะสำหรับวันนี้นะคะ ใครที่สนใจกำตังเลย สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นก็ได้ไปทั้งหมดนี้เลยนะคะ ยังไงก็เดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันให้ด้วยนะคะ ข้อมูลตรงไหนที่มันมีผิดพลาดหรือว่ามันแบบไม่ถูกต้องอ่ะ ไม่ถูกอะไรอย่างเงี้ย เออ ก็สามารถคอมเมนต์มาบอกแป้งกันได้เนาะ ก็ขอบคุณทุกคนนะคะ วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย